สวัสดีครับ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับ ผมมาหุ่นดำครับพี่น้อง มาครับไม่เกี่ยวเขาครับ
โอ้ยเธอจะกิน ต่อเสียงเลยสวัสดีค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องมาเกี่ยวข่าวบุญนะคะเกี่ยวซีคนนี่แหละบุญแล้วจะเหลือให้นี่แล้วก็ให้ถึงอ่ะนะเธอนะ
พูดนะครับให้ถึงให้หนึ่ง
นี่ เกี่ยวง่ายค่ะเขาบ่ล่ม เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเลย สมัยตะกี้เนาะนะเราก็ไล่เพิ่นก็เกี่ยวเอาละค่ะพี่น้อง นวัตกรรมเขามาไม่แน่กะมีรถไถรถดูดไม่กะ สบายขึ้นเหมือนคนสมือนี่กะ ว่าได้เกี่ยวเข่าคือตะกี้ ว่าวางไว้ถึงพี่บ่เถอะ
วางลุมกันเลย
บ่
เฮ้ยฟันไงไหน
วางหนึ่งๆเอาเด้อค่ะสมือนี่ กี่ตมค่ะฝนบ่เสาจะเครือ
ไม่เจอได้ด่วนครับ
ตะกี้น้ำเกี่ยวเข่าเลย เบิดเกี่ยวเท่านั้นเด้อค่ะ เบิดเกี่ยวนี่แห้ง คือมันนี่ฝนฟ้าเพิ่นก็บ่เป็นฤดูเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็น ยามฝนยามเกี่ยว เอาอย่าเหยียบต่อเฟืองหลายเด้อค่ะเอาไว้นึ่งเขา สอนเขาว่าพี่น้อง เขางามงามค่ะ เขาทั้งปีบ่ว่าจะเป็นลูกคอกลูกเขาได้เกี่ยวหมดค่ะ เนี่ย บ่ได้ทิม ลูกเขาแม่เขานี่แก้พร้อมกันดีดี แหละเพิ่นเอิ้นนางาม เพิ่นเอิ้นนางามค่ะ นะบัดนี้เธอมาเกี่ยวไฟกันเถอะ
ไปครับ มาครับพี่น้องเกี่ยวของครับ
มาเด้อพี่น้องเกี่ยวเข่าค่ะ เกี่ยวข้าวดอรอเป็นเธอ ก็ไปเอานานั่นเลย เกี่ยวเข่าใส่เจ้าเสริมเนี่ยค่ะ แต่ว่าอัน นั้นก็สิดูดเอาค่าเขาไง สิได้เกี่ยวแต่เขาดอนี่กับเขาเจ้านะค่ะ เกี่ยวแต่เขาดอกับเขาเจ้า เขาไงอันนั้นเขาก่อคอพวกนั้นเขากระดูดเอาค่ะ ทกดูก็ได้ เกี่ยวไปเกี่ยวมาพอปากคอใหญ่ดิเธอ เรียกปากคอใหญ่อยู่ดิโอ้ โห เติบดูพี่น้อง เกือบดูดค่ะ ซ้อนเม็ดเขาพี่น้อง มาเด้อ หญ้าพอต้นกับบ่มี นะพ่อปูเป็นพระเอกปีนี้ค่ะ บ่มีหญ้าเลย งาม ตีกำข่อยกับมัดง่ายเติบไปดิหน่อยเถอะ มือข่อยง่ายเนาะ ย้ำเกี้ยวเขานี่ต้องมีวิทยุไปน้ำสะดอกเนาะพี่น้อง เกี้ยวเขานี่ต้องมีวิทยุฟังไปพร้อม อ้อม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 ไปน้ำ เกี่ยวเขาแรกสิพาไปสูบปลาค่ะ หน้าสูบปลามื้อนี่ พาไปเบิ้งหนองปลา คนละหนาคนละหนาตีหนาค่ะ เบิดเดียวได้ฟอนเบิดเดียวได้ฟอนเห็นไหม เพราะว่า เขางาม นะผู้ใดเขางามกะงามเกี้ยวเรียบร้อยแล้วก็ฟอนอักลากเต็มทง นะไผ่เขาห้างกับว่าค่อยมีฟอน นะผู้ลางคนกับมีฟอนหลายก็ มีก็หยา มีฟอนเขาแดงจึงครึ่งคนนะคะมีแตะเม็ดขาวกระดอกกระเดี่ยว ส่วนฟอน พี่น้องมาซื้อทีไว้เด้อค่ะทางนี่ซื้อไว้กับว่าลุกถึน มีแต่สิมีราคาไปไหนค่ะ โอ้นแข่งกันพี่น้อง คุณ แข่งกันในหูดำกันเลยค่ะ แล้วให้นี่ละก็สิเหลือแต่ให้ถึงพุ่นละก็แม่นแล้ว ส่วนเขาดิเขียวยังบ้านได้นั่นค่ะ เกี่ยวเป็นน้ำตาเสื่อมนี่แหละเด้อค่ะ หาเกี่ยวเข่ามือนี่ เห็นบ่ล่ะค่ะพี่น้อง เสริมได้ตั้งสองขาแล้วนั่นนี่ค่ะ เนี่ยอยากคุยกับพี่น้องแล้วค่ะ มาเกี่ยวขอซอยกันค่ะ มีตัวจะไปเหยียบโทรศัพท์เด้อ มาเด้อพี่น้องเกี่ยวเข่าค่ะ <laughs> เกี่ยวเข่าซอยกัน เพื่อนเอานาไหนเขาดำนี้กัน ง่ายง่าย ที่พ่อย้ำตะกี้เนาะเกี่ยวเขาฝนตก มือก็มาโจมฟอนเขาค่ะ ฝนตกว่าเป็นย้ำ เยี่ยมกันซัด ให้ที่บ้านเพิ่นมาเห็นเนาะให้บ้านเขาเนาะเธอเนาะเพิ่นเสื่อมซ้อนนี่พี่เนาะ รุ่นเขาอัน เขาอย่างก็ เขาใหญ่บ้านเขายังบ่สูงซ้ำนี่ เขาใหญ่บ้านเราบ้านป่ายังบ่สูงซ้ำนี่เลยพี่น้อง นี่สมกับเขางามอีหลี สองแดดวะเธอ สามแดดพอดีแล้วค่ะ เกี่ยวเอานี่ดีอย่างหนึ่งค่ะเขาตากแห้งแล้ว ตากแห้งแล้วไม่ต้องไปตากเม็ดเขาอีก เลี้ยวเลย ปั้นแล้วมันเอาขึ้นเหล่าได้โลด คันเขาดูดเขาต้องไปตากเข่าก่อน ตากเข่าบ้านไหนอุดำกับบ่ยากค่ะ เพราะว่าเพิ่นหลงแขก ก้อยกันมืดเดียว
ตัวพอไว้อยู่นะเฮ้ย ทางหนองมีอยู่
หนูยังมีอยู่บ่เนี่ยเธอ
นี่ทางมัน
โอ้ น้ำก็ยังมาอยู่เนาะ ที่ว่ายังแบบตีเต้ยเพิ่นอยู่น้ำแกงเพิ่นยังอยู่ ยังมีแตะน้ำ เด้อพี่น้อง หามาเกี่ยวเข่ากับมาอัดสู้เบิ้งค่ะ ชีวิตสาวนาเนาะค่ะ
เดี๋ยวแล้ว บ่ได้
อาชีพหลักก็เฮ็ดนาทาง น้ำหมู่บ้านเขานะคะ การทำนา พอได้อยู่ได้กิน เหลือกินกับขาย
นี่นี่เกี่ยวใช่ไหมอยู่นี่
คนละ บางผู้ละคนมันเกี่ยวเอาแบบ
ไหน
อันผู้ละคนมันเกี่ยวเอาสันๆหนึ่งดิเธอ
นั่นแหละ
สันไรก็ไม่ได้ลูกเนาะ
เมื่อลูกมันมีความเลย
ลูกเขาเกี่ยวทัน ลูกเขาเกี่ยวทันแม่แปลว่า ประสบผลสำเร็จ ที่จริงจะได้เกี่ยวก้อนหนานี่อยุดอกค่ะ หาฝน น้าทั้งนี่เนี่ยแบบน่าจะถือรู้ด้วยเนาะเธอเนาะ หมายถึงว่าอันค่ารถดูดนะ มันดูดง่ายๆ
ถือยี่ล่ะ
ทางนะแต่ก็เป็นตะเพง
เฮ้ยแพงกว่า
ลงกับลงยาก ลงกับลงยากค่ะ เกี่ยวกันได้อ เกี่ยวกันแล้วแบบนี้ ถ้าน้าเพิ่นจ้างคนเห็นปะ วืบเอาวืบเอา ชีวิตกับโคจรอยู่ด้วยค่ะ ตะกี้เราเสริมน้อยๆก็เคยมาเกี่ยวเขารับจ้างในป.4 ป.5ทางบ้านไหนหัวดำนี่ล่ะ มันจำว่าผิดยานเป็นธงนะของมันเธอเอ็ดนะเธอ แต่มันจะหลายธงเนาะ เสริมก็จำว่าได้ มาเกี่ยวเขานะผู้ใหญ่ ขันฝีมือบ่ดีเพิ่นก็บ่ให้นาเด้อค่ะ อันนี้เขาเกี่ยวได้ถันผู้ใหญ่ เพิ่นก็รับประกัน นะกับพ่อกับแม่เพิ่นก็ส่วนเอา ขันหนาวซ่าแน่ ไอ้หมดาไม่ยังก็กับพี่น้องบ่
เชื่อจะเจ้าอย่างเดียว มันมือ
<laughs> มันมือเด้อค่ะ เกี่ยวกับเขานี่แห้งครับ นะค่ะ เด็ก
จะใส่รองเท้านะ
บ่ไม่ได้เป็นอีหยัง พอถกได้อยู่ ไม่ได้เอาถุงขามา คือป่ะเธอ
คือ
สมัยตะกี้เพิ่นวางเป็นแถว เนี่ยคนใส่ขันเหลาเนาะ โอ้ยโอ้ย เนี่ยคนใส่ขันเหลาตะกี้ มันต้องวางเป็นแถว ว่าเพิ่นจะเสียบ น้ำมันก็ยากแน่ น้ำไม่ให้ได้มีน้ำ เกี่ยวแล้วก็ขนขึ้นไปถึงคันแห เปิดไว้น้ำคันแหน่ะเต็มเลยแหละ พอได้เกี่ยวหนาขอบก็จะเสริมเลย หมาพี่น้องม้วนม้วน เสียงคือจะงัวกินหญ้าเลยค่ะ ปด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 
บึดเดียวบึดเดียวนั่นแหละนี่สาวสาว
ขันเขาล่มกันยากแน่เนาะเนาะ
แม่น
ขันล่มไปทางเดียวกันกับใครแน่ ขันยุง ขันยุงนี่โอ้ เกี่ยวว่าไปใส่ละ เกี่ยวว่าไปใส่ละขันยุง ถามว่าเคยเกี่ยวบาดมือปะ เคยค่ะ สาวน้านี่เกือบทุกคนละเคยเกี่ยวบาดมือ
ฉันเนี่ยบาด
เออ แต่ว่าบ่เกี่ยวเขา
โอ้โธ่
ขนาดว่าเสียนแล้วก็ยังถือเกี่ยวอยู่ด้วยเหรอ
เออความมือใกล้เนาะฉันสักลงลุมบ่ดิ
เคยเลยปะ เคยถือเกี่ยวบาดมือเลยปะ
บ่ฉันสักลงลุมรถ บ่มีแหะนิ้วก้อยพร้อม เพิ่นสิเปิ้น
ให้ทั้งสีแหงก็ให้นี่อยุติ ให้ทั้งแหงอยุดอกค่ะ ให้นี่ให้หนอง
บึดเดียวครับบึดเดียว มาจ้างเอาเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะคะ มือละ400แล้วไปเถอะสมุน สมุนนี่400แล้วนะค่ะ สมัยตะกี้มือละ150
หนักคอเด้อพี่น้องเด้อ
หนักคออีหลีเข่างามนี่เพื่อจะเอิญ เพื่อสิหนักคอค่ะ เขาสมบูรณ์นี่เวลาเขาเกี่ยวไปเนี่ยค่ะน้ำหนักเพิ่นนี่ ที่ก้องคอ คอเขา เสียงอันนี้แปลนเสียงตดปูดปูด
เออเหยียบน้ำ
มือปั้นเข่าเนาะหาพี่น้องมาปั้นปะเถอะ
มาขนพร้อมแล้วเกี่ยวละ
บ้า
เกี่ยวละต้องมาปั้นแหละ
ต้องค่อยขนพร้อมละตี เกี่ยวเขาแล้วก็แม่นสีเขาไม่ให้บังเขาล้ามบัดเนี่ยค่ะ บังเขาล้ามแซ่บ ตะกี้เขาอีเตี้ย เขาอีเตี้ยเตี้ยเตี้ย ซึ่งมันนี่เขาอีเตี้ยมีนมกินดีกะสูงละค่ะ ยังกับยังซื้อเขาอีเตี้ยอยู่แต่ว่ากะ สูงแน่ละทุกมือนี่ มันมีนม อุ้ยก็ยี่ห้อไม่ไหม้มาอยู่เรื่อยๆ โอ้ย มาเด้อค่ะ เขาอันนี้ถือว่าอันนี้นี่อย่างคนนี้ พอดีเกี่ยวหรือว่าถือว่าขอบแน่
ขอบเนี่ย
ขอบแน่แมันปะ
ปัญหาฝนเนี่ย
เกี่ยวบ่ได้ค่ะ เกี่ยวนี่ยากก็ดูด ต้องล้อมืออากาศดีๆ เขาตากฝนแล้วก็บ่แซ่บอีกแล้วเนาะเธอเนาะ
อืม
ไม่ได้ตดนะค่ะ เสียงเกือบพูด ตดสูตรคนสังตดดังคนหักนี่ละเนาะเธอว่าปะ คนเว้ากันนะ เขาเสริมว่าแมนอีหลีเด้อ ถ้าเขาได้ยินเสียงปูดแต่เขาจะหัวขวนกัน อันตดว่ามีเสียงหัน เพิ่นสิปล่อยไปเนี่ยไอ้ตอด ไอ้ดังพูดกัน ว่ามีผู้ใดรังเกียจกันดิ หัวเซ้ยไปเนี่ย ค่ะคลิปนี้ก็เสียไว้สั้นนี่แหละเด้อค่ะจะเสริมกับพาพี่น้องมาเกี่ยวเขานี่ล่ะก็สิแล้วนี่แล้วก็ไปเกี่ยวให้นั่นก็เป็นหมดเขานะเขาดอเนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วเรียบร้อยแล้วนี่เด้กระบกเอาบกเอาอยู่นี่เนาะเธอเนาะ
แม่น
เนี่ยค่ะ คนละหนาคนละหนานี่หนาในหูดำเพราะว่าเรามาทายกล่องอยู่เราก็ยังประทันมูกับป้อยให้เราไปเกี่ยวผู้เดียว <laughs> คลิปนี้ก็จะขอไว้สักนี่แหละเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ